สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะ อลิสหายหน้าหายตาไปกับแบบเกือบสองเดือนอะเดือนกว่าๆได้เลยเนาะ เอาเป็นว่ามันมีเหตุการณ์เนาะ ถ้าใครติดตามทางแฟนเพจ แล้วก็ติดตามทาง ไอ จี เนี่ย ก็ยังจะเห็นอลิสอยู่ปะปลายบ้าง แต่ถ้าใครอยู่แต่ใน YouTube อย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะไม่ได้เห็นหน้าค่าตา แต่ก็มีคอมเมนต์นะคะ แบบติดตามกันอยู่ แล้วก็มีการดูคลิปเก่าๆอยู่ด้วย ยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามเนาะ อันนี้เราเดินทางเข้ามาสู่ปีที่สี่ของช่องอลิสแล้วนะ สำหรับคลิปแรกนี้นะคะ วันนี้อลิสจะมาพูดถึงเลยตามหัวข้อที่อลิสลงไว้นะคะ ก็จะพูดภาพรวมนะคะ ของราศีนั่นเองนะ แต่ว่าอันนี้เราจะแบ่งเป็นหมวดหมู่นะคะ ก็คือแบ่งตามธาตุราศีค่ะ และคลิปนี้เป็นของชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินของอลิสนะคะ อ๋อ ไม่ใช่สิ ชาวธาตุดินเนี่ยจะประกอบไปด้วยราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันนะคะ สามราศีนี้นะคะ เป็นชาวธาตุดินนะคะ ในตัวของราศีธาตุนะ เราเอามาใช้ในเรื่องของลักษณะนิสัยกันก็ได้นะคะ แต่วันนี้ค่ะเราใช้ในตัวของ Tarot เนี่ยจะมาพูดถึงภาพรวมให้กับทุกๆคนฟัง วันนี้อลิสใช้ตัวของ New Heart Tarot นะคะ เป็นไพ่ของอาจารย์ถาวรบุญญวรรณเนาะ ก็เปิดศักราชใหม่ก็ใช้ไพ่ครูบาอาจารย์กันเนี่ยแหละ จะได้แบบฟาดฟาดฟันฟันกันไปเลยทีเดียวนะคะ หยิบไพ่ให้แล้วนะ ภาพรวมเราจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ไปด้วยเหมือนกันนะคะ จะดูทั้งตัวนิสัยการงานการเงินความรักสุขภาพกันไปเลย สามราศีนี้นะมาดูอย่างแรกนะคะอลิสหยิบในเรื่องของภาพรวมเรื่องของอารมณ์ก่อนเลยนะคะ หรือเรื่องที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับสภาวะจิตใจคุณในครึ่งปีแรกนะอลิสขอแบ่งเป็นครึ่งปีละกัน เพราะว่าดูระยะยาวเนี่ยเราเราว่าเดี๋ยวเรามาทำคลิปเพิ่มก็ได้นะคะ ขอเป็นระยะ timing ที่เป็นครึ่งปีดีกว่านะ ครึ่งปีแรกเลย ตัวของชาวมังกรพฤษภราศีกันนะคะ ถ้าแบ่งเป็นสามราศีนี้ อื้อหือ พูดเลยค่ะ ตัวมังกรกับพฤษภแล้วก็ตัวกันมีความดิ่งมีความดีฟมากๆนะในช่วงต้นปีอลิรู้สึกว่าเริ่มแบบว่าอยู่ใน safe zone ของตัวเอง อยู่ในมุมของตัวเอง แล้วก็ เรารู้สึกมีการทบทวนอะไรในใจเยอะมาก คุณจะเห็นทั้งด้านดีและด้านไม่ดีของตัวเองเยอะมากในช่วงครึ่งปีแรกนี้ ในตัวของอารมณ์มีทั้งร้อนทั้งเย็นนะคะ แต่ต้องบอกว่ากลุ่มนี้จะไปในทิศทางของดิ่งมากกว่า ก็คือความแบบ เป็นความแข็งอะเป็นความเป็นธาตุดินมากๆเลย หนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ที่แบบมีความแบบเคร่งขึ้น โฟกัสขึ้น จริงจังมากขึ้นนะคะ รู้สึกถึงความมั่นคงมากขึ้น มีความแบบ มีความ อลิพูดเลยว่าดุอ่ะ เออ อลิรู้สึกแค่รู้สึกเฉยๆนะว่ากลุ่มเนี้ย กลุ่มธาตุดินอ่ะ ดุ ดุขึ้น คุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคุณถึงดุขึ้น ดุหลายๆเรื่อง เรื่องบางเรื่องคือไม่ได้ดั่งใจคุณก็จะอาจจะเป็นขึ้นเป็นอารมณ์แต่ไม่ได้เป็นโมโหแบบอารมณ์ฉุนเฉียวนะ แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นภาวะความดุและความแบบนิ่งสยบความเคลื่อนไหวทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่า part ในตัว เอ่อ feeling นะ คือให้ดูแต่ละภาพเนี่ย เราแค่รู้สึกว่าแบบ ขนาดอลิสยังยังไม่รู้เลยว่าคุณเองอยากจะคิดอะไร อยากจะวางแผน อยากจะทำอะไร แต่ว่ารู้อย่างเดียวว่ามันเป็นเรื่องของการประมวลผลของชาวกลุ่มธาตุนี้นั่นเอง แต่เดี๋ยวนี้เราไปขยายแต่ละหัวข้อดีกว่านะ เพราะว่าตัวอารมณ์มันดิ่งดีฟแล้วก็มันมีความแบบ ต้องการเยอะมากๆ แล้วก็ดุด้วย นั้นดูเรื่องการงานก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับตัวการงานนะอลิสต้องบอกว่าสามราศีนะคะ ราศีมังกร ราศีกัน แล้วก็ราศีพฤษภเนี่ย มังกรน่าจะแบบเป็นอะไรที่ที่วืดวืดวือสุดแล้ววืดวือสุดในในสามราศีนะ อาจกำลังตัดสินใจอยู่แต่กำลังตัดสินใจไม่ได้ว่าตัวเองเนี่ยชอบในทิศทางไหน อยากจะทำอะไร อยากจะเป็นอะไรนะคะ แต่ตัวของพฤษภเองเนี่ยก็จะเกิดภาวะการแบบเหมือนชะลอตัวกับความคิดในด้านการอยากปรับเปลี่ยนหรือว่าอะไรแต่บางคนนะอลีต้องบอกว่ากลุ่มเนี้ยจริงๆอ่ะยังไม่ใช่ไป part การปรับเปลี่ยนงานขนาดนั้น หรือว่าต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงไปทำอะไรใหม่ๆเพราะครึ่งปีแรกมันเป็นช่วงครึ่งปีแห่งการทบทวนตัวเองเยอะ แล้วก็ได้ทำอะไรที่ไม่ได้อยากทำสักเท่าไหร่อลิต้องบอกว่ามันก็มีการโยนงานมา มีการให้คุณต้องตัดสินใจเพิ่ม ให้คุณแก้ไขสถานการณ์เพิ่มหลายเรื่องมากๆ จนบางทีแล้ว กลุ่มนี้เป็นกลุ่มเลยที่ เรื่องงานไม่ค่อยได้ดั่งใจ แต่ถามว่าทำได้ไหม เอาอยู่ไหม เอาอยู่ แต่เพียงแค่ไม่ได้ดั่งใจในใน part ที่คุณคิดเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าครึ่งปีนี้อ่ะถ้าเราพูดถึงเรื่องของเอ่อการอะไรที่ต้องระวังหรือเป็นปัญหาหลักๆเลยนะ คือเรารู้สึกว่าคุณอยู่เงียบๆของตัวเองจะดีกว่า อย่าไปแบบกระโตกกระตาก อย่าไปแบบออกนอกหน้านอกตาอะไรมากมาย หรือว่าช่วยใครก็ขอให้ช่วยแค่แบบเอาพอดีพอประมาณ เพราะเราก็รู้สึกว่าเอ่อ เรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องหรือเรื่องที่คนนำพาภัยในเรื่องของการงานนะ เฉพาะแค่เรื่องของการงานมาให้อ่ะ ก็คือจะโดนกับชาวราศีสามราศีหรือชาวธาตุดินนั่นเองนะคะ ก็จะโดนในครึ่งปีแรกนี้ก็ระมัดระวังก็อยู่กับตัวเองอ่ะดีที่สุดแล้วเขาเขามองว่าบางทีก็ใส่หน้ากากบ้าง บางทีก็แบบว่าปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ให้ทันให้ไวต่อให้ชีวิต หรืออารมณ์คุณจะดิ่งดีแค่ไหนแต่ยังไงก็ต้องมีการซิกแซกแล้วก็ต้องมีการสังเกตสังกาอะไรเยอะๆเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการงานเนาะยังไม่ได้เปลี่ยนงานอะไรมากมายเนอะแต่ว่าได้ทำอะไรใหม่ๆอ่ะมีอยู่บ้างนะคะ ทีนี้นะคะในตัวของการเงินนะคะ ครึ่งปีแรกนี้การเงินต้องบอกว่าเออเก็บต้องเก็บมันมันพูดอะไรไม่ได้เลยคือได้มาต้องเก็บ คือ ดูจากไพ่ดูจากสิ่งที่อลิสสัมผัสและรู้สึกขึ้นมา การเก็บของคุณมันเป็นการเก็บที่ไม่ได้ทำร้ายตัวเองหรือทำให้ตัวเองเดือดร้อนมันก็ต้องทำให้ตัวเองรู้สึกว่ายังใช้ชีวิตได้เช่นเดียวกันนะคะหลายๆเรื่องเลย point หลักสำคัญที่คุณอยากจะได้อยากจะมีมันมีเรื่องความสำคัญในการใช้เงินหรือใช้จ่ายเนี่ยอยู่นะคะอย่างบางคนเนี่ยกำลังเตรียมตัวอยากจะแบบอยากได้ของใหม่ของใหญ่หรือเป็นเป้าหมายของแบบการใช้เงินเป็นก้อนๆน่ะแต่แบบครึ่งปีแรกเนี้ยคุณเองก็แบบอาจจะตามอารมณ์หรือแบบเฮ้ยขอนิดขอหน่อยขอยิบขอย่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เผลอใช้เงินไปโดยบางที ไม่ค่อยน่ารักแล้วสุดท้ายมันจะเป็นปัญหากับตัวเองในตอนที่ไอตอน point สำคัญมันกำลังจะมาแล้วคุณไม่ได้ไม่จัดการมันไม่ได้นะแต่ถ้าใครจัดการได้แล้วถือว่าการเงินเนี่ยของของชาวธาตุดินอ่ะจะค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะคือมีการเข้ามาคือมันไม่ขาดมันมีให้เก็บด้วยแล้วก็มันมีให้วางแผนด้วยเพียงแต่ว่าคุณจะจัดเก็บจัดการมันยังไงอันนี้อยู่แล้วแต่ละบุคคลแล้วนะไม่ใช่แค่ตัวราศีอย่างเดียวนะคะแต่ว่าการเงินถือว่าโอเคเลยในครึ่งปีแรกนี้นะเรารู้สึกว่า ถ้าเราพูดกันตรงไปตรงมาเนี่ย ดูจากงานแล้วเงินนะความมั่นคงอะไรหลายๆอย่างมันเหมือนแบบคุณเองยังไม่ได้รู้ตัวหรือยังจับจุดไม่ได้ว่าฉันจะทำอะไรฉันจะเป็นอะไรฉันอยากฉันอยากอะไรสักอย่างอะแต่มันมีการเกิดเติบโตแล้วมีการเปลี่ยนแปลงมีความก้าวหน้าคุณรู้สึกคุณจะรู้สึกได้แต่ณตอนนั้นเองคุณอาจจะยังไม่สามารถที่จะแบบ ก้าวออกไปได้เฉยๆแต่รู้สึกได้แล้วได้กลิ่นแล้วอะไรอย่างนี้นั้นอาจจะต้องรอเวลามันต้องมี timing ของคุณแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์การงานแล้วก็การเงินนะคะทีนี้เรามาสู่โหมดของความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดแล้วก็คนแบบละหองละแหงแต่ว่าเอาแค่มุมความรักเลยนะภาพรวมความรักครึ่งปีแรกเนี้ยสามราศีนี้นะคะของอลิสนะอลิสเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังโสดอยู่หรือมีความต้องการในด้านของแบบความรักความสัมพันธ์อ่ะมันค่อนข้างมาเหมือนกันแต่ขอเว้นชาวมังกรไว้นิดนึงนะคะชาวมังกรค่อนข้างจะยากกว่าสองราศีก็คือพฤษภกับกันเนาะชาวมังกรเนี่ยจะมีตัวเองเยอะกว่าค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดแบบโสดสนิทหรือกำลังคุยกับใครอยู่หรือเปล่านะ สถานะคุณเหมือนคุณอยากอยู่ด้วยตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องการความเดือดร้อนในด้านของความสัมพันธ์แล้วคุณค่อนข้างรักตัวเองมากที่สุดคือชาวมังกรนะคะรักตัวเองมากๆแล้วก็ทำอะไรเนี่ยจะคิดถึงตัวเองเป็นหลักดังนั้นเนี่ยมันก็มีบ้างที่บางทีเวลาคุณอยู่กับคนรักอยู่กับแฟนเนี่ยคุณจะมีความเห็นแก่ตัวกับกับ กับคนรักกับคนรอบข้างกับความสัมพันธ์อะไรของคุณได้เหมือนกันหรือแม้แต่เป็นคนที่คุณคุยอยู่นะคะพฤษภกับชาวราศีกันนะคะค่อนข้างจะมุ้งมิ้งและโชคดีในด้านของความรักความสัมพันธ์ใครมีแฟนก็ก็จะอยู่ในในโหมดของช่วงเวลาที่แบบเกื้อเกื้อกูลอะเรารู้สึกว่าชาวพฤษภกับชาวกันนี่แหละที่ ที่ไปช่วย ไปช่วยแฟนไปช่วยคนรักอะเพราะว่าเอาจริงๆนะ เวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องการอะไรจากคนรักหรือต้องการความสัมพันธ์ให้มันเติบโตมากเนี่ยชาวกันกับชาวพฤษภอ่ะเรารู้สึกว่าชาวกันจะอ่อนไหวชาวพฤษภเองอ่ะจะอ่อนไหวรองลงมานะคะแล้วต่อไปก็จะเป็นชาวมังกรแต่ว่าชาวมังกรเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่มีใครนะคนโสดก็จะแบบมีคนเข้าหาแต่ว่าจะเข้าหามาในโหมดของขอความช่วยเหลือแล้วก็มาในโหมดของแบบความอบอุ่นคือเขาเขาค่อนข้างจะแบบชื่นชมคุณแล้วก็รู้สึกดีกับคุณแล้วจะค่อยๆพัฒนาไปด้านของความสัมพันธ์สำหรับคนโสดส่วนชาวพฤษภเองที่โสดสนิทเนี่ยเรารู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรคนใกล้ตัวคนคนที่รู้จักคุณมาแล้วคนที่แบบว่ามีคนแนะนำให้รู้จักหรือมีแบบฟิลนกต่อมีแม่สื่อแม่ชักก็จะเป็นชาวพฤษภเหมือนกันในช่วงครึ่งปีแรกนะคะส่วนชาวราศีกันเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีเสน่ห์นะคะคือจะดึงดูดมาอบอวลเขาเรียกอบอวลไปด้วยความรักความสัมพันธ์ที่โสดอยู่มีเสน่ห์ค่ะแต่ว่าชาวกันเนี่ยจะเอาหรือไม่เอาจะอยู่ที่ตัวชาวราศีกันแล้วนะคะสำหรับคนมีคู่อย่างที่อลิบอกไปเลยช่วงนี้นะทั้งสามราศีจะมีโลกส่วนตัวแล้วก็มีความคาดหวังกับคนรักมากๆสำหรับชาวธาตุดินเองด้วยนะคะเริ่มจะมองหาความสำคัญความสำคัญและก็ความสัมพันธ์ที่มั่นคงอ่ะในตัวของความรักมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆก็เกิดเป็นความคาดหวังและความกดดันบางทีแล้วคุณอาจกำลังมาประมวลผลว่าเฮ้ยไอ้ที่เรามีความสัมพันธ์อยู่เนี่ยไอ้ที่เรากำลังรักกันอยู่เนี่ยมันไปต่อยอดกันแบบไหนนะคะเริ่มและเริ่มจัดการเริ่มหาและก็อาจจะมีตึงๆบ้างแต่ถ้าคู่ไหนที่คบกับชาวราศีธาตุน้ำธาตุไฟนะคะธาตุน้ำธาตุไฟอลิรู้สึกว่าชาวชาว เนี่ยธาตุดินอะตัวตัวมังกรตัวพฤษภตัวกันน่ะจะค่อนข้างจัดการได้ดีนะคะกับธาตุลมแล้วก็ธาตุดินเหมือนกันเนี่ยอาจจะแข็งแข็งตึงๆกันนิดนึงเพราะก็ส่วนตัวของธาตุลมเองอลิรู้สึกว่าชาว เอ่อชาวธาตุดินจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรกับกับคนรักอะเหมือนคนรักที่เป็นชาวธาตุลมมันมันทำอะไรคุณไม่ได้แล้วคุณก็ทำอะไรเขาไม่ได้มันก็เลยแบบเหมือนต่างคนต่างอยู่เกิดความละเลยได้ดังนั้นคู่ที่มีปัญหาก็คือจะเป็นคู่ที่กำลังคุยหรือกำลังดิวหรือกำลังมี something หรือเป็นแฟนหรือเป็นคนที่แต่งงานด้วยที่เป็นชาวธาตุลมกับชาวธาตุดินเหมือนกันนะคะก็ให้ระมัดระวังตรงนี้ไปแต่ว่าสำหรับธาตุอื่นๆที่อลิสไม่ได้พูดถึงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ความสัมพันธ์ขอให้อยู่ในเรื่องของแบบความพอดีนะคะอย่าตึงเกินไปนะจ๊ะสำหรับชาวธาตุดิน สุดท้ายนะคะเราจะมาพูดถึงเรื่อง สุขภาพกันบ้างนะตัวสุขภาพนะคะเห็นแล้วครึ่งปีแรกเนี่ยยังไงก็ต้องอยู่ในโหมดคำว่าระมัดระวังนะคะแต่ไม่ต้องไประแวงค่ะ เอ่อ ชาวราศีที่ต้องระวังมากที่สุดจะเป็นชาวราศี พฤษภนะคะพฤษภส่วนชาวมังกรแล้วก็ชาวกันนะคะสองราศีนี้อาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่รุนแรงขนาดนั้นแต่ก็ไม่ประมาทดีที่สุดนะเพราะว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยให้ระวังเรื่องของการแบบว่าอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆในช่วงครึ่งปีแรกนะคะไม่ระมัดระวังตัวไปอยู่ผิดที่ผิดทางหรือบางทีแบบตื่นมาปวดแขนปวดขาปวดเมื่อยปวดหลังเนี่ยจริงๆอิทธิพลของสามราศีนี้โดนหมดเลยนะแต่แค่จะลงหนักหรือจี้พอยต์ไปที่ชาวราศีพฤษภซะมากกว่าค่ะแต่ชาวมังกรกับชาวกันเนี่ยอาจจะไม่ได้จี้นะแต่ก็อาจจะมีโดนกระทบกันบ้างนะคะใครที่อยู่ในช่วงของปีชงด้วยแนะนำนะคะใครที่เอ่อเอ่อรู้สึกว่าตัวเองมีความเชื่อในด้านของแบบไปบริจาคเลือดก่อนนะคะไปเสียเลือดเสียเนื้อก่อนที่เขาว่ากันนะเนาะก็ไปได้นะส่วนใครที่เอ่อชอบในการทำบุญชอบในการมูเตลูแบบไหนก็เอาตามลักษณะของความเชื่อของตัวเองได้เพราะว่าในตัวของสุขภาพเองอ่ะจริงๆแล้วอลิรู้สึกว่ามันก็ต้องมาจากที่ตัวเราด้วยนะคะอันนี้เราแจ้งไว้เพื่อให้คุณระมัดระวังตัวนะคะแล้วก็ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเฉยๆแต่การที่จะมีโรคกำเริบหรืออะไรอย่างเงี้ยชาวมังกรที่มีโรคประจำตัวอาจจะมีอาการกำเริบอยู่บ้างค่ะหรือว่าใครที่รู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยคล่องนะคะหรือว่า เราจะพูดถึงอะไรอะเกี่ยวกับเรื่องของภูมิตัวเองเนี้ยชาวมังกรก็จะโดนเหมือนกันนะคะเป็นโรคเก่ากำเริบอะไรแบบเนี้ยก็ให้ระมัดระวังตรงนี้ดีกว่าแล้วก็เขาเรียกว่าวางแผนไว้คือจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเกิดก็ได้ไงแต่ว่าด้วยตัวไพ่มันดูองค์รวมมันอ่านแบบ general มันอ่านแบบหลายคนมากๆจริงๆมันอาจจะตรงกับคุณก็ได้หรือมันอาจจะไม่ตรงกับคุณเลยเนาะอลิก็เลยอยากให้คุณเนี่ยระมัดระวังตัวซะมากกว่าแล้วก็กลับมาสนใจตัวเองดูแลตัวเองในครึ่งปีแรกนี้นะคะปีนี้เป็นปีเสือด้วยนะคะสำหรับชาวปี ปีที่ชงเนาะกับชาวปีเสือเนี่ยแล้วก็มาอยู่กับสามราศีนี้ด้วยอลิเชื่อว่าแต่ละแต่ละคนเนี่ยมี point หรือว่ามีความอยากจะ อะไรมีความเชื่อนะคะแตกต่างกันดังนั้นไปที่โหมดของความเชื่อของตัวเองแล้วก็ทำให้จิตใจตัวเองแกร่งมากขึ้นมั่นคงมากขึ้นนะคะอ๋อขอย้อนไปอีกนิดนึงนะคะชาวราศีธาตุดินเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์นะคะบางอย่างด้วยเรื่องของ point ที่คนจะเข้ามาแบบหาผลประโยชน์อะไรกับตัวคุณนะสามราศีนี้เรามัดระวังกันให้ดีนะคะก็ยังอยู่ในโหมดของให้ระวังตัวกับคนภายนอกคนรอบข้างคนที่หวังไม่ค่อยดีกับคุณนะคะช่วงนี้เก็บตัวได้ก็เก็บนะคะอาจเขาอาจจะมองคุณแบบหยิ่งหรืออะไรก็เอ้ยฉันอยู่ในช่วงจำศีลนะเพื่อนที่เข้าใจเราเขาก็จะเข้าใจเราใครไม่เข้าใจเราเนี่ยมันก็จะถูกลันอะไรออกไปค่ะดังนั้นไม่ต้องไปซีเรียสหรือกังวลนะคะวันเดือนนี้หรือปีนี้ขอให้ มีตัวเองให้มากที่สุดนะคะยังไงแม่หมออลิสก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะไม่ได้ทำคลิปมาจะสองเดือนก็ค่อนข้างอาจจะตื่นไปด้วยถ้าวันนี้พูดอะไรผิดไปหรือตะกุกตะกักไปหรือฟังไม่เข้าใจอะไรอลิสกราบขอโทษด้วยจริงๆค่ะแล้วก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะใครอยากให้ทำคลิปอะไรติดตามกันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็ สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย